สนิทดีแล้วครับเสร็จสับครับผม เสียบปลั๊กลองเบิ้งแบบนี้ นั่น หมุนครับผม โอ้ มาเหลียวเบิ้งตีนครับผมมาเหลียวเบิ้งตีน ว่าตีนพัดลมก็น้อย <laughs> นี่ครับ มันมีตีนอีกครับผมนี่ สวัสดีครับมาพบมาพอกันอีกแล้วครับผมกับผมในช่องสวรรค์หนองบกนะครับผมนี่ก็เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยนะครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีการประกอบพัดลมชาร์ปนะครับผมซื้อพัดลมชาร์ปมาใหม่นะครับ สามใบพัดนะครับผม มีสามแฉกนะครับผมใบพัดมีสามแฉกนี่ครับ สามใบพัดนะครับ ราคาบอกครับ ราคาอยู่ที่แปดร้อยสามสิบบาทครับผม ขนาดสิบหกนิ้วครับผม ขนาดสิบหกนิ้วนะครับใบพัดขนาดสิบหกนิ้ว มาเบิ่งวิธีการประกอบครับผมประประกอบบ่ยากครับผม บ่ต้องใส่ไขควงจักโตครับประกอบง่ายๆเลยครับนี่ พอมันแกะออกจากลังแล้วครับนั่นลังมันครับผม ยี่ห้อชาร์ป นี่ครับ ยี่ห้อชาร์ปตัวหนังสือกำหัวอุ้ยหมามาดมกล่อง <laughs> อยากมีส่วนร่วมติเฮ้ย อยากมีส่วนร่วม หมุนออกซื่อๆแล้วพอ เออเขาล็อกไว้ซื่อ
ล็อกไว้มันอยู่มันก็
มันย้อนแสงตัวไหน ถ่ายมุมนึงกัน นี่
อ๋อ หาเหล็กมา
มาเบิ่งครับมันค่าหยัง มันค่าอะไร ก็น่าจะจับไว้นะค่อยหมุนกันนะ
หมุนบ่ออก
จับจับกันนะ
หมุนได้ไหนเนาะมันเป็นตัวล็อกอยู่นี่ซื่อ
บ่แม่นมันเป็นเกลียวหม่องนี่ติพ่อนี่นี่นี่เกลียวทางนี่เขาจับทางนั้นไว้เออ นี่สิคือว่า
กินอย่าง เดี๋ยวครับฮะ
นั่นออกแล้วครับ มันเป็นเกลียวครับ หมุนออก เอามือข้างหนึ่งจับไว้นั่นครับ นี่ออกมาแล้วครับ สุกใส่ครับบัดนี้ ให้มันตรงหูครับ มันสิมีหูสามช่อง นี่ครับ สามช่อง ให้มันตรงครับ แล้วก็เอาตัวนี้หมุนใส่ครับ ดำๆนี่ ล็อกไว้ มันก็อยู่ครับ เจ้าเปลี่ยนมาทางเปลี่ยนได้ป่ะ มันย้อนแสง นี่ ท่านผู้ชมสิบ่เห็นนำ สูบใบพัดเข้าไปครับ แล้วให้มันตรงร่องมองนี้ครับ เดี๋ยวพอเดี๋ยวเอาถอดออกกันนะ ถอดออกกัน ถอดออกกัน ให้ผู้ชมเบิ่งกัน มันสิมีร่องมองนี้ครับนี่ เขาก็สูบเข้าไปให้มันตรงเหล็กตรงนี้ครับร่องนะ พอตรงแล้วคราวนี้เขาเอาตัวดำๆหมุน ล็อกไว้ครับ เสร็จครับ ง่ายๆครับคราวนี้ก็ ใส่ฝาครอบทั้งหน้าครับ ฝาครอบก็ ให้ร่องนี้มัน มันตรงเหล็กนี่ครับนี่ ร่องสีส้มนี่ ให้มันตรงเหล็ก แล้วก็บีบเขาเลยครับ บีบแบบพอเพิ่นบอกบีบนะครับ ถ้ามันเข่ามันจะดัง ตับ นั่นครับ พอมันสนิทดีแล้วก็เสร็จสับครับผม เสียบปลั๊กลองเบิ้งแบบนี้ นั่น หมุนครับผม อันตัวทั้งหลังนี่เป็นล็อกนะครับนี่ ขันดึงขึ้นนี่ขึ้น ล็อกไว้เพราะให้มันใส่ขันกดลงมันสิใส่ครับ กดลงมันสิใส่ขันดึงขึ้นมันสิบ่ใส่ครับ หมุนดีครับผม นี่เกียร์สามครับ กดลงมันก็ใส่ครับ ราคากับแปดร้อยสามสิบบาทครับผม พอดีไปย่างห้างมาครับผม ไปซื้อของอยู่ห้างกันเลยซื้อพัดลมมานำเลยครับผม อากาศร้อน พัดลมตัวเก่ามันอยากดังครับ เสียงดังกึกกากกึกกาก บ่ทันได้ซ่อมอยู่ครับผม พอเพิ่นว่ากันซ่อมก็บ่ยากดอกเอาอั่น เอาจระบีทาครับทาแกน บ่ทันได้มีเวลาซ่อมอยู่ครับผมกะตัวนั้นก็เก็บไว้ใช้คือเก่าแล้วครับผม อันนี้ก็ใช้ได้ เราก็ซื้อตัวใหม่มาแบบว่า เป็นสแปร์เนาะ เป็นอะไหล่เสริม คันตัวนั้นห้างสนิทเราก็สิได้มีตัวนี้ไว้ใช้งานจั่งซี้นะครับ ในบางครั้งเราเปิดอยู่ดีๆมันห้าง ตกกลางคืนมาร้อนนอนบ่หลับทั้งคืนก็มีเลยครับ <laughs> มันต้องมีสองตัวนะครับผม ไปสำรองไว้เนาะ เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมกลับมาฝากพี่ฝากน้องสำนีก่อนนะครับผมเป็นความรู้ดีๆเคล็ดลับดีๆนะครับผมสำหรับการประกอบพัดลมนะครับผมง่ายๆนะครับผมบ่ต้องใส่ไขควงจักตัวเลยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้น้ำครับผมกดกระดิ่งไว้พร้อมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมครับผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอ้ <laughs> มาเหลียวเบิ้งตีนครับผมมาเหลียวเบิ้งตีน ว่าตีนพัดลมกันหน่อย <laughs> นี่ครับ มันมีตีนอีกครับผมนี่ตีน ตีนพัดลมครับขาตั้งพัดลม <laughs> กันยังสี่มันล่มนะครับนี่ โอ้ขาตั้ง มันน้อยแต่ตีแต่แท้เอาออกจากลังบ่เหมือนครับผม เอามาประกอบตีนครับผม <laughs> ว่าหันปัสวัสดีท่านผู้ชมไปแล้ว <laughs> ประกอบบ่เหมือนก็แค่เอาสูบใส่เอาสายไฟออกออกทางพี่พออย่าเพิ่งเสียบปลั๊ก อย่าเพิ่งเสียบปลั๊กถอดปลั๊กออกกันครับผมเอาสายไฟสูบเข้านี่นะครับนี่หมองหูนี่ สูบเข้าไปครับ นี่มันก็สิมาออกปล้องนี่ครับนี่หมองหมองร่องนี่ที่เขาเจ้าบักไว้ให้ หมองร่องนี่ครับผม มันก็แค่สูบลงครับ ง่ายๆครับผม ดึงสายไฟให้ตึงนะครับ จังสั่นเวลาสูบลงสายไฟมันสิทับ สายไฟสิขาดได้ครับมันสิบีบสายไฟสายไฟขาด นั่นครับผมง่ายๆแบบนี้แหล้วครับ <laughs> เออจังสี่เนาะว่าหันนี่โอ้ยกาตั้งน้อยโพด สรุปว่ากะขอจบฝากคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม <laughs> ลาไปอีหลีครับผมลาไปแล้วนะครับผม กะจังใดกะคือเก่าแล้วครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้น้ำครับผมสวัสดีครับ